สวัสดีค่ะทุกท่านมื้อนี้เก๋พามาเบิ่งการเลี้ยงกบค่ะมื้อนี้พาเลี้ยงกบอ่าในบ่อสำเร็จค่ะทุกท่าน บ่อสำเร็จเป็นแนวใดค่ะเฮามาเบิ่งใกล้ๆกันเลยค่ะ ลักษณะของบ่อนะคะอ่าด้านล่างของบ่อค่ะก็จะเป็นอ่าพลาสติกนะคะ ซึ่งเป็นพลาสติกขนาดหนานะคะเย็บติดกับแพแงงค่ะเย็บติดกับตะข่ายนะคะ นี่ค่ะ เป็นพลาสติกหนานะคะ สามารถขังน้ำได้จ้ะใส่น้ำเลี้ยงกบเลี้ยงปลาได้นะคะทุกท่าน ด้านบนก็จะเป็นอาตะข่ายเป็นแพแงงค่ะ แพแงงเขียวนะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้ค่ะมีขายทั่วไปนะคะบ่ว่าจะเป็นตลาดออนไลน์ค่ะเขาเอิ่นว่ากะช่างบกนะคะทุกท่าน ใส่เลี้ยงปลานะคะเลี้ยงกบก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ด้านล่างพื้นนะคะจะบ่ได้ขุดค่ะ บ่อแบบนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่พื้นบ้านที่เป็นปูนหรือคะหรือว่าเป็นป่าหญ้าค่ะบ่สะดวกในการขุดบ่อนะคะแนะนำเลยค่ะ เอาไปเลี้ยงได้นะคะเลี้ยงได้ทุกพื้นที่นะคะบ่อแบบนี้ค่ะ วิธีการเฮ็ดบ่อ กบบ่อนี่ค่ะง่ายแห้งค่ะ ด้านบนก็สิมุงด้วยสแลมค่ะ สำหรับตัวบ่อก็สิขุดเสาแล้วก็มัด มัดเชือกดึงแนวนี้ค่ะทุกท่าน มัดเชือกตึงตะข่ายขึ้นซื่อๆค่ะแล้วก็เปิดน้ำใส่นะคะ ก็สามารถเลี้ยงกบได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นบ่อสำเร็จรูปนะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะมาเบิ่งลักษณะการเย็บของเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ จะเย็บตะข่ายติดกันเลยค่ะ เย็บตะข่ายติดกับพลาสติกค่ะทุกท่าน หนานะคะ สามารถใส่น้ำนะคะ วางกับพื้นได้ทุกรูปแบบเลยค่ะ แล้วก็เลี้ยงกบได้อย่างสบายนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งด้านในกันเลยค่ะว่า อาเลี้ยงกบแล้ว มันโอเคบอนะคะ เบิ่งด้านในเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกท่านเห็นบ่ค่ะกบแบบหลายค่ะ สามารถเลี้ยงกบได้ง่ายค่ะทุกท่าน อ่าเลี้ยงกบได้ อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะคะกบกับอุดมสมบูรณ์นะคะ การทำความสะอาดน้ำ ก็ดูแลง่ายค่ะจะบ่มีตะไคร่นะคะน้ำใสค่ะ ก็ถือว่าเป็นการดูแลกบได้เป็นอย่างดีนะคะซึ่งเหมาะในการเลี้ยงกบยุคนี้ค่ะยุคปัจจุบันนะคะเราบ่ต้องไปขุดดินค่ะบ่ต้องไปขุดดินแล้วก็เอาแพปูนะคะเอาใส่บ่อสำเร็จตัวนี้ค่ะก็สามารถเลี้ยงกบได้แล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะเบิ่งค่ะด้านในนะคะอันนี้เจ้าของฟาร์มกบเพิ่นก็บ่ได้มาอธิบายการเลี้ยงให้เฮาฟังนะคะเพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าให้ถ่ายรูปเลยนะคะถ่ายรูปแล้วก็เบิ่งเอาบอกพี่น้องเอาโลดเพิ่นว่านะคะเก๋ก็เลยถ่ายรูปเก็บมาฝากค่ะนี่ค่ะอู้ยตอนซ่อนหลายพี่น้องเลี้ยงกบใหญ่อยู่นะคะทุกท่านมื้อนี้ก็เลยเก๋ก็เลยจะแนะนำแค่อุปกรณ์นะคะแนะนำบ่อเฉยๆค่ะมื้อนี้สิบ่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการดูแลกบของบ่อบ่อนี้นะคะเพราะว่าเจ้าของฟาร์มเพิ่นบ่ว่างค่ะมื้อนี้ก็จะขอเป็นเนื้อหาในเรื่องของการสร้างบ่อค่ะการสร้างบ่อแบบใหม่นะคะแบบบ่อสำเร็จค่ะตัวนี้มีสองบ่อค่ะทุกท่านเอามาเบิ่งผลงานบ่อนี้นำค่ะนี่นะคะปลูกผักบุ้งใส่ให้ค่ะไปเบิ่งทั้งข้างบนกันเลยค่ะนี่จ้าเห็นไหมคะกบเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีค่ะทุกท่านสามารถปลูกพืชนะคะให้กบได้ลบอาซ่อนได้ได้อาศัยได้นำค่ะปลูกผักบุ้งใส่ได้ปกติค่ะเป็นบ่อพลาสติกนะคะบ่มีดินบ่มีหยังค่ะด้านในเขาก็จะว่างอ่าเป็นพวกกระเบื้องนะคะเป็นโฟมเป็นอ่าอุปกรณ์ต่างๆค่ะที่มันสามารถคว่ำแล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นซุกซ่อนอยู่ได้นะคะเราก็เอามาวางไว้แบบนี้ค่ะโอเคเลยนะคะทุกท่านท่านใดนะคะที่สนใจเลี้ยงกบค่ะแนะนำเลยค่ะตอนนี้นะคะเก๋ก็ได้ค้นหาสืบค้นข้อมูลแล้วนะคะอ่าบ่อลักษณะนี้นะคะเป็นบ่อสำเร็จนะคะเย็บอ่าพลาสติกด้านล่างต่อใส่กับอ่าผ้าแยงสีฟ้าๆนะคะตะข่ายนะคะเย็บเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์มาเลยนะคะในตลาดออนไลน์ก็มีค่ะราคาตั้งแต่อ่าสี่ร้อยกว่าบาทยังบ่รวมค่าส่งนะคะถึงหกร้อยนะคะตลาดทั่วไปมีน้ำห่างก็สิประมาณหกร้อยค่ะเก็บไปเบิ่งในออนไลน์นะคะก็สี่ร้อยกว่าบาทค่ะยังบ่ทันรวมค่าส่งค่ะมื้อนี้ก็เลยเอามาแนะนำพี่น้องค่ะเพื่อผู้ใดกำลังสนใจที่จะเลี้ยงกบนะคะด้วยบ่อพลาสติกสำเร็จรูปนะคะหรือว่ากระชังบกนี่ค่ะเอาไปเลี้ยงปลาเลี้ยงกบก็ได้นะคะ วันนี้เนื้อหาของเฮาก็สิขอแนะนำแต่อุปกรณ์การสร้างบ่อซื่อๆนะคะทุกท่าน เดี๋ยวโอกาสหน้าหามีโอกาสเดี๋ยวสิพา มาสอบถาม เกี่ยวกับการเลี้ยงการดูแลต่อไปค่ะถ้ามีโอกาสนะคะวันนี้ก็ขอแนะนำนะคะในเรื่องของ อุปกรณ์แค่นี้ค่ะ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะเนาะก็เลยเอาเนื้อหาเพียงเท่านี้มาบอกพี่น้องซื่อๆค่ะ สวัสดีค่ะ